อันนี้กดบันอันนี้ไลฟ์อยู่อันนี้บันบันทึกเดี๋ยวไปหาหาที่ตั้งให้หน่อยกันเดี๋ยวจะไป ที่หัวล้านๆอยู่เนี่ย
ข้างบนพระอาทิตย์ โดนเมฆบังแต่ว่ารัศมีเปล่งปลั่งออกมาเลยนะครับสาดแสงออกมาสวยงามมากเลยนะครับท้องฟ้าด้านบน เราต้องเหินหน้าขึ้นไปดูนะครับ
มองไม่เห็นอ่ะ
ป้าครับป้าอยู่ไหมครับป้า <laughs> ทางแจ็คเรียกป้าครับป้าอยู่ไหมป้า ป้าครับเชิญเลยครับป้าป้า
คุณมีก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวสายหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งครับแป๊บนึง
ป้ารอไหมครับป้ารอ
ป้ารอไหมครับได้
สอบเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณรอบๆก็บวงสรวงนะฮะเดี๋ยวจะได้มี จุดให้ท่าน จุดไฟให้ท่านเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ถ้าแดดร้อนนะฮะร่มอยู่ทางนี้นะครับ
ได้ครับ ไม่ต้องตื่นเต้นครับ
เอาแล้วทีนี้อ่ะ
สาธุชนทุกท่านครับ การที่เราได้มาร่วมประกอบพิธีการหล่อองค์พระศรีอริยเมตไตรในครั้งนี้ถ้าในทางพุทธศาสนามีความเชื่อว่าการได้ร่วมหล่อพระและให้เป็นที่สักการะของมนุษย์เทวดาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานั้นเราจะได้อานิสงส์ประการหนึ่งก็คือเมื่อเราละอัตภาพจาก